สำหรับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพื่อต้องการให้ตัวเองอยู่ในอำนาจ พี่น้องไทยได้ตายได้ตายไปแปดสิบชีวิต บาดเจ็บเป็นพันแล้วครับพี่น้องที่เคารพ ที่จะต้องไปเสียชีวิตในโรงพยาบาลอีกตั้งเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบได้ แล้วศพ ที่หายไป อีกเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบได้ เพราะทหารเหล่านี้เขายิงแล้วเขาเดินเก็บศพ เวลาพี่น้องเราจะไปเอาศพเขา เขาก็ยิงสกัดกั้นไว้ เก็บศพไปเก็บศพไปไม่รู้กี่ศพกี่ศพ นี่คือรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วเขาก็ใส่ร้ายป้ายสีว่าที่ยิงนั้น คือพวกนี้ทะเลาะกันเองไอ้บ้า วันนี้ก็ยังพูดอย่างนี้อยู่นะครับ คือเอาดีใส่ตัวเอาซั่วชั่วใส่คนอื่น ทั้งๆที่พวกเราต่อสู้ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราต้องการความเป็นไปของสังคมให้มันดีขึ้นเท่านั้นเอง เราต้องการให้ประเทศนี้ มีกฎหมายที่มีความยุติธรรม เราต้องการให้ประเทศนี้ เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ก็เท่านั้นเองครับ เราเห็นว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาเป็นนายกรัฐมนตรีบนสถานการณ์ ที่เป็นเผด็จการซ่อนรูป เราถึงไม่ยอมไหมครับ เราถึงต้องมาเรียกร้อง เราถึงต้องมาเรียกหาสิ่งที่เราต้องการคือให้รัฐบาลชุดนี้ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน หากว่าพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยหรือพรรคใครต่อใครพรรคชาติไทยพัฒนา หรือพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายหากคุณคิดว่าพวกคุณก็แน่ก็ไปตั้งพรรครวมกันเลย